ว่าตาม อัตถิยุโกโหตุ
อัตถิโกโหตุ
อัตถิยุโกโหตุ
อัตถิโกโหตุ
อัตถิยุโกโหตุ
อัตถิโกโหตุ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอส่งบุญ
ขอส่งบุญ
แผ่เมตตาบารมี
แผ่เมตตาบารมี
ให้เมืองไทย
ให้เมืองไทย
มีความเจริญรุ่งเรือง
มีความเจริญรุ่งเรือง
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
สิ่งที่ร้าย
สิ่งที่ร้าย
ขอให้กลับกลายเป็นดี
ขอให้กลับกลายเป็นดี
ขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้า
และสมเด็จพระนางเจ้า
พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชินีนาถ
จงทรงดำรงมั่น
จงทรงดำรงมั่น
ในสิริราชสมบัติ
ในสิริราชสมบัติ
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
ทรงปราศจากโรคาพาธ
ทรงปราศจากโรคาพาธ
ภัยพิบัติ อุปัตถวันตรายทั้งปวง ตลอดกาลเป็นนิจเทอญ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออาราธนา
ขออาราธนา
พระบารมี
พระบารมี
สามสิบทัศ
สามสิบทัศ
ของพระพุทธเจ้า
ของพระพุทธเจ้า
ทุกทุกพระองค์
ทุกพระองค์
พระพุทธชินราช
พระพุทธชินราช
พระพุทธชินสี
พระพุทธชินสี
พระศรีศาสดา
พระศรีศาสดา
พระแก้วมรกต
พระแก้วมรกต
พระพุทธโสธร
พระพุทธโสธร
พระพุทธสิหิง
พระพุทธสิหิง
สมเด็จพระองค์ปฐม
สมเด็จพระองค์ปฐม
เป็นต้น
เป็นต้น
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระอรหันต์ทั้งหลาย
พระอรหันต์ทั้งหลาย
พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย
พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย
มหาเทพทุกพระองค์
มหาเทพทุกพระองค์
เทพกษัตริย์ทุกพระองค์
เทพกษัตริย์ทุกพระองค์
เทพพยดาทุกพระองค์
เทพพยดาทุกพระองค์
พ่อขุนศรีอินทราทิตย์
พ่อขุนศรีอินทราทิตย์
พ่อขุนบางกลางข้าว
พ่อขุนบางกลางข้าว
พ่อขุนบางกลางหาว
พ่อขุนบางกลางหาว
สมเด็จพระแม่ย่าสุโขทัย
สมเด็จพระแม่ย่าสุโขทัย
พ่อนเรศวรมหาราช
พ่อนเรศวรมหาราช
ขอได้ส่งพลัง
ขอได้ส่งพลัง
มายังตัวข้าพเจ้า
มายังตัวข้าพเจ้า
จงดลบันดาล
จงดลบันดาล
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
หายจากโรคภัยทั้งหลาย
หายจากโรคภัยทั้งหลาย
และสัพพเคราะห์ทั้งหลาย
และสัพพเคราะห์ทั้งหลาย
ในกายข้าพเจ้า
ในกายข้าพเจ้า
จงสูญไป
จงสูญไป
จงสิ้นไปเถิด
จงสิ้นไปเถิด
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พบความสุข
พบความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
และพบความสำเร็จ
และพบความสำเร็จ
ตามที่ข้าพเจ้าปรารถนา
ตามที่ข้าพเจ้าปรารถนา
ทุกประการ
ทุกประการ
โดยเร็วพลัน
โดยเร็วพลัน
ดังต่อไปนี้
ดังต่อไปนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
เป็นผู้ชนะ
เป็นผู้ชนะ
ต่ออุปสรรค
ต่ออุปสรรค
และมารทั้งหลาย
และมารทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
และครอบครัว
และครอบครัว
ปลอดภัย
ปลอดภัย
จากราชภัยทั้งปวง
จากราชภัยทั้งปวง
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พ้นทุกข์ทั้งหลาย
พ้นทุกข์ทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พ้นจากความไม่มี
พ้นจากความไม่มี
และความไม่มี
และความไม่มี
จงอย่าได้เกิด
จงอย่าได้เกิด
กับข้าพเจ้า
กับข้าพเจ้า
ต่อไป
ต่อไป
ขอให้การประกอบอาชีพ
ขอให้การประกอบอาชีพ
ขอให้การเรียนของข้าพเจ้า
ในการเรียนของข้าพเจ้า
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
สมบูรณ์พร้อม
สมบูรณ์พร้อม
ด้วยอำนาจ
ด้วยอำนาจ
และตบะ
และกปะ
เดชสมบัติ
เดชสมบัติ
ธนสารสมบัติ
สารสมบัติ
และบริวารสมบัติ
และบริวารสมบัติ
สมความปรารถนา
สมความปรารถนา
ทุกประการเทอญ
ทุกประการเทอญ
อิทังโน
อิทังโน
ญาตินัง
ญาตินัง
โหตุ
โหตุ
สุขิตา
สุขิตา
โหนตุ
โหตุ
ญาตโย
ญาตโย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งจิต
ขอตั้งจิต
อุทิศผล
อุทิศผล
บุญกุศล
บุญกุศล
แผ่ไป
แผ่ไป
ให้ไพศาล
ให้ไพศาล
ถึงบิดา
ถึงบิดา
มารดา
มารดา
ครูอาจารย์
ครูอาจารย์
ทั้งลูกหลาน
ทั้งลูกหลาน
ญาติมิตร
ญาติมิตร
สนิทกัน
สนิทกัน
ทั้งคนเคย
ทั้งคนเคย
ร่วมรัก
ร่วมรัก
สมัครใคร่
สมัครใคร่
ขอให้ได้
ขอให้ได้
ส่วนกุศล
ส่วนกุศล
ผลของฉัน
ผลของฉัน
ทั้งพระราชา
ทั้งพระราชา
พระราชินี
พระราชินี
พระราชโอรส พระราชธิดา
ราชธิดา
คณะรัฐบาล
คณะรัฐบาล
คณะฝ่ายค้าน
คณะฝ่ายค้าน
ทหารตำรวจ
ทหารตำรวจ
และสาธุชนทั้งหลาย
และสาธุชนทั้งหลาย
ที่ช่วยบำรุงพระพุทธศาสนา
ที่ช่วยบำรุงพระพุทธ ศาสนา
ขอให้ได้
ขอให้ได้
ส่วนกุศล
ส่วนกุศล
ผลของฉัน
ผลของฉัน
ทั้งเจ้ากรรม
ทั้งเจ้ากรรม
นายเวร
นายเวร
เทพเทวัน
เทพเทวัน
ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
ได้กุศล
ได้กุศล
ผลนี้เถิด
ผลนี้เถิด
ใครมีน้ำก็เทน้ำใครไม่มีก็อธิษฐานจิตเอา ข้าพเจ้าแผ่บุญกุศลให้ปู่ย่าตายายของข้าพเจ้าเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าให้ได้รับบุญกุศลครั้งนี้ด้วย ยะถา วาริวหาปุราปริปุเรนติสัพพลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สา
กราบลาพระพร้อมๆกันอรหังสัมมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ